สวัสดีครับ กับผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาครพรประเสริฐ คณบดีคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเป็นตัวแทนคณาจารย์และบุคลากรทุกคนของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษา ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก จากทุกคณะและวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทั้งที่เข้าร่วมและไม่ได้เข้าร่วมรับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ ห้าสิบแปด นี้ นับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งคณะเทคนิคการแพทย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมา จนกระทั่งถึงปัจจุบันคณะเทคนิคการแพทย์ได้เปิดสอนจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด หลักสูตร จำแนกเป็นหลักสูตรปริญญาตรี สี่ หลักสูตร ปริญญาโท หก หลักสูตร ปริญญาเอก หนึ่ง หลักสูตร ซึ่งรายละเอียดของแต่ละหลักสูตรสามารถสืบค้นได้จากข้อมูลเว็บไซต์ของคณะ เป็นที่น่ายินดีว่าในปีนี้ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาชีวการแพทย์ หลักสูตรนานาชาติ ได้รับรางวัลหลักสูตรดีเด่นประเภทยอดนิยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นจึงขอเชิญชวนผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาโท ที่สนใจจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น มาสมัครเรียนในหลักสูตรบัณฑิตศึกษาของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ท้ายสุดนี้ นอกจากจะขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนแล้ว ขอให้บัณฑิตทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การศึกษาเล่าเรียนในระดับที่สูงขึ้น นำความรู้และความสามารถประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษาเล่าเรียนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้ ไปใช้ประกอบอาชีพ เพื่อประโยชน์แก่ชุมชน สังคม และประเทศชาติ และเพื่อให้ตนเองเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ
รอบวารีนี้เพลินตา